ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เดือดแน่ สาม จุดปะทะสำคัญเกมบิ๊กแมตช์แมนยูพบอาร์เซนอล คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีคิวทำศึกบิ๊กแมตช์โดยจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ แปด ซึ่งแน่นอนว่าอาร์เซนอลต้องการ สาม แต้มอย่างมาก เพื่อโอกาสคว้าแชมป์ลีกที่พวกเขารอคอยมานานร่วม ยี่สิบ ปี ขณะที่ปีศาจแดงแม้ชั่วโมงนี้ดูห่างชั้นจากคู่แข่งทั้งในเรื่องของคุณภาพและสภาพทีมแต่ด้วยเรื่องของศักดิ์ศรีลูกทีมของกุนซือเอริค เทน ฮากคงสู้สุดใจอย่างไม่ต้องสงสัย และนี่คือ สาม จุดปะทะสำคัญในเกมสุดมันที่กำลังจะเกิดขึ้นณสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ด เดียโก้ ดาโลปะทะเลอันโดทอสซา ทอสซาคือหนึ่งในแข้งแนวรุกอาร์เซนอลที่กำลังเข้าฟอร์มสุดๆ ทำสามประตูจากสี่เกมหลังสุด ดังนั้นหากไม่มีอะไรพลิกโผกุนซือมิเกล อาร์เตต้าคงจะส่งทอสซาสตาร์ทตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายเหมือนเดิม ซึ่งนั่นก็จะต้องดวลกับดาโลแบ็คขวาฝั่งปีศาจแดงโดยตรง ถ้าหากดาโลสามารถจับตายหรือทำให้ทอสซาเล่นไม่สะดวก เกมรุกของไอ้ปืนใหญ่คงลดความน่ากลัวลงไปไม่น้อยทีเดียว คอบบี้ไมนูปะทะเดแคนไรส์ ถือเป็นจุดปะทะที่สำคัญและน่าสนใจอย่างมาก เพราะนอกจากเป็นการสู้กันในพื้นที่แดนกลางแล้ว ยังเป็นการดวลกันระหว่างแข้งรุ่นน้องและแข้งรุ่นพี่ในทีมชาติอังกฤษอีกด้วย ซึ่งระยะหลังไมนูฟอร์ม drop ลงไปชัดเจน เนื่องจากต้องรับผิดชอบเกมรับมากขึ้น เมื่อกาซิมิโร่ต้องถอยลงไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก แต่เกมวันอาทิตย์นี้ถือเป็นเกมที่มิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีจำเป็นต้องคืนฟอร์มเก่งให้ได้ เพราะคู่แข่งตรงหน้าคือไรซ์ ซึ่งตอนนี้อาจจะเข้าขั้นนักเตะระดับโลกไปแล้ว ราสมุส ฮอยลุนปะทะกาเบรียล มากันเยส ถึงแม้ เก้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการทำได้แค่ประตูเดียว แถมในแต่ละนัดมีโอกาสลุ้นจบสกอร์น้อยมาก แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าฮอยลุนคือความหวังสูงสุดของปีศาจแดงในการทำประตู ดังนั้นแนวรับอาร์เซนอลจำเป็นต้องระวังให้ดีเนื่องจากฮอยลุนมีจุดเด่นที่ความเร็วและความแข็งแกร่ง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้กาเบรียลมีดีเหมือนกัน จึงถือเป็นอีกหนึ่งจุดปะทะที่คงจะสู้กันสนุก เข้าชิง เอฟ เอ คัพนะครับ เอริค เทน ฮากเชื่อเจ้าของแมนยูไม่มีทางไล่ออก เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อบอร์ดบริหารปีศาจแดงไม่มีทางไล่ตนออกจากตำแหน่งแน่นอน ถ้าหากพวกเขามีสามัญสำนึกที่ดี และมองเห็นความจริงถึงสาเหตุที่ทีมผลงานย่ำแย่ กุนซือหัวใสกำลังตกอยู่ในสถานการณ์กดดันอย่างหนัก หลังจากผลงานที่น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ โดยเกมลีกพวกเขาแพ้ไปถึง สิบสาม แมตช์และเก็บได้แค่ ห้าสิบหก คะแนน ทำให้ทีมหมดสิทธิ์คว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้สาวกเรดอาร์มี่ยังพอยิ้มได้บ้าง ก็คือการที่ทีมทะลุเข้าชิง เอฟ เอ คัพโดยพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเวมบลีย์วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ อย่างไรก็ตามอนาคตของเทนฮากยังคงยืนอยู่ตรงปากเหว เพราะมีหลายกระแสเชื่อว่าเซอร์จิมแรตคลิฟมหาเศรษฐีเจ้าของร่วม คงไม่เก็บเขาเอาไว้ แม้จะนำทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพก็ตาม โดยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่จะไม่เคยเกิดขึ้น เพราะตอนที่หลุยส์ฟานเกาปรมาจารย์ลูกหนังชาวดัตช์นำทีมคว้าแชมป์รายการนี้เมื่อปี สองพันสิบหก สุดท้ายก็โดนเด้งออกจากตำแหน่งอยู่ดี ขณะที่เทนฮากมั่นใจว่าตนจะไม่เจอกับสถานการณ์เหมือนกับจานหลุย เพราะเชื่อว่าเซอร์จิมและอิเนออสบริษัทเคมีภัณฑ์ชื่อดัง จะเข้าใจว่าที่ผลงานทีมย่ำแย่แบบนี้ เนื่องจากปัญหาบาดเจ็บ และให้โอกาสทำหน้าที่ต่อไป ผมคิดว่าพวกเขาเจ้าของทีมมีสามัญสำนึกที่ดี พวกเขาคงเห็นเมื่อคุณต้องสลับเปลี่ยนแนวรับเยอะมากจากปัญหาบาดเจ็บ คุณไม่มีเซนเตอร์แบ็กเหลืออยู่เลย และไม่มีแบ็กซ้ายด้วย พวกเขารู้สึกว่าสิ่งนี้ส่งผลกระทบในด้านลบต่อผลการแข่งขัน แต่เรายังคงสู้และทะลุเข้ารอบชิง เอฟ เอ ครับ การที่เราได้อยู่ตรงจุดนั้นมันคือไฮไลท์สำคัญของซีซั่น แต่เรารู้ว่าทำไมเราถึงฟอร์มตก ผมเป็นคนที่อยู่กับความจริง ผมมองเห็นสิ่งนี้ ผมวิเคราะห์แล้ว และไม่มีทีมไหนที่เล่นอยู่ในฟอร์มด้วยอาการบาดเจ็บเหล่านี้ ขณะเดียวกันสื่อยังยิงคำถามแบบจี้ใจดำใส่เทนฮากว่าข่าวลือเหล่านี้จะหมดไป ถ้าแรตคลิฟออกมายืนยันกับสื่อเรื่องอนาคตของเขา โดยงานนี้กุนซือชาวดัตช์ตอบว่าคุณต้องไปถามคำถามนี้กับเจ้าของทีมไม่ใช่กับผม นี่คืองานของผมในการเผชิญหน้ากับสื่อ ผมต้องรับผิดชอบในการพูดคุยกับพวกคุณ นั่นคือเหตุผลที่ผมเป็นผู้จัดการทีมเพื่อที่จะตอบคำถามพวกนี้ ผมไม่สนถ้าพวกเขาจะทำหรือไม่ทำ ผมกำลังทำงานเพื่อพัฒนาและยกระดับทีมของผม นั่นคืองานของผมกับที่นี่ อดีตเทรนเนอร์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมระบุ แมนยูพบอาร์เซนอล บรูโน่ แฟร์นันด์คัมแบ็ก เมสัน เมาท์เจ็บเพิ่ม เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีม และสกอตต์ แม็กโทมิเนย์มิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์กลับมาลงซ้อมแล้ว ก่อนที่ปีศาจแดงจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับอาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ การกลับมาลงซ้อมของบรูโน่และแม็กโทมิเนย์ถือเป็นข่าวดีต่อเนื่องของกุนซือชาวดัตช์หลังก่อนหน้านี้เมื่อวันพฤหัสที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งลิสโดมาติเนสกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินา และมาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษลงซ้อมได้แล้วเช่นกัน แต่รายแรกคงต้องเรียกความฟิตอีกสักพัก อย่างไรก็ตามเทนฮากต้องเจอกับข่าวร้ายเหมือนกันหลังเมสันเมาท์กองกลางผู้ดีที่ได้ลงเป็นตัวจริงนัดออกไปแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ต่อสี่มีอาการบาดเจ็บต้องอดลงเล่นในวันอาทิตย์นี้ ขณะที่ลุค ชอว์แบ็กซ้ายคนเก่งก็เจ็บซ้ำอีกในช่วงพักฟื้นร่างกาย เทนฮากเผยในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคมว่า ผมหวังว่าเราจะมีนักเตะกลับมาและพร้อมลงเล่น บรูโน่ แฟร์นันด์และสกอตต์ แม็กโทมิเนย์ลงสนามซ้อมแล้ว ดังนั้นเราจึงมีนักเตะกลับมา อย่างไรก็ตามผมต้องรายงานด้วยว่าเมสันเมาท์มีอาการบาดเจ็บ จะไม่ได้ลงเล่นในวันอาทิตย์นี้ ส่วนลุค ชอว์เจ็บซ้ำช่วงฟื้นฟูร่างกาย แต่ยังคงมีความหวัง เขาจะต่อสู้เพื่อให้พร้อมสำหรับรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ เมื่อวานลิสโดมาติเนสมาหาผมและเขาต้องการลงเล่นในวันอาทิตย์กับอาร์เซนอล แต่เขายังไม่พร้อม เขาต้องการเวลาเพิ่มอีกเล็กน้อยเพื่อทำตามกระบวนการ ส่วนแรชฟอร์ดดูดี ผมหวังว่าเขาจะซ้อมต่อในวันพรุ่งนี้ แล้วจากนั้นจะดูกันว่าเขาพร้อมสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้หรือไม่ เทนฮากทิ้งท้าย เดวิดเบคแฮมฝากแข้งแมนยูเพื่อสู้กับแมนซิตี้นัดชิง เอฟ เอ ครับ เดวิดเบคแฮมซูเปอร์สตาร์ชาวอังกฤษเดินทางร่วมงานเปิดตัวสารคดี เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องราวของแมนยูยุคที่คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า และได้พูดถึงสิ่งที่นักเตะแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องมีเพื่อสู้กับทีมคู่แข่ง เอริค เทน ฮากกุนซือดัตช์เปิดตัวฤดูกาลแรกกับแมนยูได้อย่างน่าพอใจ เมื่อสามารถพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและจบอันดับสามคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกสำเร็จ อย่างไรก็ตามผลงานในฤดูกาลนี้กลับเกิดขึ้นตรงกันข้าม และชวดที่ติดอันดับท็อปโฟร์ไปแล้ว แต่ก็ยังเหลือโทฟี่ เอฟ เอ คัพให้ลุ้น โดยจะต้องดวลกับแมนซิตี้ ต่อเรื่องดังกล่าวเบคแฮมได้เผยถึงสิ่งที่นักเตะปีศาจแดงจำเป็นต้องมีเพื่อต่อกรกับคู่แข่งในสนาม เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเอริกเป็นกุนซือที่พิสูจน์ตัวเองได้ไปแล้ว เป็นกุนซือที่เก่งมากๆ รวมถึงเป็นคนที่มีแรงมุ่งมั่นที่ดีด้วย อย่างไรก็ตามผมคิดว่าในยุคของเรานะเราก็โชคดีสุดๆ ที่มีเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเป็นผู้จัดการทีม โชคดีที่ได้ร่วมงานกับเอริกแฮร์ริสัน จิมไรอัน น็อบบี้สไตล์ รวมถึงกุนซือชั้นยอดทุกคน ที่ต่างก็มีแรงจูงใจสูงเช่นกัน ผมคิดว่าสิ่งที่หล่อหลอมกับการเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลงเล่นในเกมใหญ่ๆ คือ คุณควรมีแรงบันดาลใจ เมื่อคุณเป็นนักฟุตบอลอาชีพและทำงานในงานที่รักอยู่กับสโมสรที่คุณรัก เมื่อคุณลงเล่นไม่ว่าจะเกมไหนๆจะเป็นฤดูกาลปกติหรือนัดชิง เอฟ เอ ครับ เจอกับทีมคู่อริ คุณก็ควรจะมีแรงบันดาลใจที่เหมาะสม หากไม่เป็นแบบนั้นแล้วเราก็แสดงว่าคุณอยู่ผิดทีมและกำลังเล่นผิดชนิดกีฬา ดังนั้นผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมบอลถ้วยระดับเยาวชน เกมกระชับมิตรช่วงปิดซีซั่นหรือนัดชิงบอลยุโรป มันต้องใช้ความคิดและสิ่งขับเคลื่อนเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่คุณย่อมคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับทีมไหนก็ตาม และไม่ว่าจะกับนักเตะคนไหนก็ตาม ที่เล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณย่อมคาดหวังว่านักเตะจะมีแรงมุ่งมั่นมากพอ ที่จะได้เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศของ เอฟ เอ คัพจนถึงขนาดที่ว่าคนเป็นกุนซือไม่จำเป็นต้องพูดปลุกใจอะไรมากนักก็ได้ คริสตันฟันธงบิ๊กแมตช์แมนยูไนเต็ดรอต้อนรับอาร์เซนอลจ่าฝูง คริสตันกูรูแห่ง บี บี ซี ได้ออกมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้และผลการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ โดยจะเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล คำถามเดียวก็คือว่าอาร์เซนอลจะฟอร์มดีขนาดไหน แต่ถึงแม้พวกเขาจะมาแบบฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐาน ผมก็ยังมองว่าสกอร์จะออกมาแบบขาดลอยมโหฬารอยู่ดี ผมต้องบอกว่าแม้ว่าผมจะวิพากษ์วิจารณ์บรูโน่ แฟร์นันด์ในเรื่องกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่พวกเขาก็คิดถึงเขาอย่างมากในเกมกับพาเลส ยูไนเต็ดต้องการแฟร์นันด์กลับมาอย่างมากสำหรับเกมนี้ถึงแม้เขาจะฟิต แต่วิธีเดียวที่เขาสามารถเอาชนะได้คือการป้องกันที่ดี แต่พวกเขาก็ต้องมีเกมโต้กลับที่เฉียบคมด้วย พวกเขาต้องการให้อาร์เซนอลไม่เป็นเช่นนั้น แต่ด้วยสิ่งที่เป็นเดิมพัน ผมคิดว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามจะเกิดขึ้น ผมคาดหวังว่าเดอะกันเนอร์จะชนะอย่างง่ายดาย ซัตตันฟันธงแมนยูหนึ่ง อาร์เซนอลห้า ลุงเนฟสอนเด็กผี Gen Z ต้องเคยลำบากค่อยปากดี แกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาแมนยูไนเต็ดฐานะตัวแทนคน Gen X เตือนสติเหล่าเรดอาร์มี่ Gen Z ที่ชอบโชว์ภูมิรู้มากผ่านโซเชียลมีเดียกดดันเด้งเอริค เทน ฮากออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมว่ากำลังก้าวก่ายการทำงานของฝ่ายบริหารพร้อมแนะให้รู้จักอดทนเพราะผลลัพธ์บั้นปลายหอมหวานเสมอ เนวิลยกประสบการณ์ส่วนตัวว่าเติบโตในฐานะแฟนบอลปีศาจแดงในยุคที่มีทีมอย่างลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและเอเวอร์ตันเป็นขาใหญ่คุมลีกดังนั้นถือว่าเชียร์ด้วยความลำบากเจ็บช้ำน้ำใจหรือผิดหวังมาเยอะค่อยมาลืมตาอ้าปากยุคเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันซึ่งเขาร่วมอยู่ในขุมกำลังด้วยความลำบากคือยาขมก็จริงแต่มันขัดเกลาให้จิตใจเรดอาร์มี่ยุคนั้นเข้มแข็งทรหดและไม่ดีแต่ปากผิดกับเด็กรุ่นนี้ที่พอทีมซึ่งกำลังสร้างตัวผลงานผิดรูปผิดรอยบ้างสาวกก็ออกมาร้องแรกแหกกระเจอทางแพลตฟอร์มออนไลน์กดดันทีมจนอาจทำให้การประเมินผลงานกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีคลาดเคลื่อนทำทองหลุดมือหากสั่งปลดตามกระแสสังคมสัจธรรมว่าตราบใดพระอาทิตย์วันใหม่ย่อมโผล่ขึ้นแมนยูไนเต็ดย่อมกลับมาเป็นทีมผู้ชนะอีกครั้งเนวิลผู้เกิดปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า คน Gen X กล่าวระหว่างร่วมงานเปิดตัวสารคดีแมนยูไนเต็ดทริปเปิลแชมป์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ของ Amazon Prime เรื่อง เก้าสิบเก้า ขอโทษต้องใช้คำแรงพวกคุณอย่าด้อยค่าสโมสรตัวเองทีมที่กล่าวไปนั้นยิ่งใหญ่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานเปี่ยมประวัติศาสตร์และต่างมีช่วงเวลาต้องเรียนรู้ ยูไนเต็ดได้แชมป์ลีกครั้งล่าสุดคือฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ทิ้งทวนให้เฟอร์กี้ส่วนเทนฮากก็มีลุ้นแชมป์ต่อเนื่องในปีที่สองหลังจากซีซั่นก่อนเอาคาราบาวคัพไปแล้วมา สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ลุ้น เอฟ เอ คัพที่เข้าชิงพบแมนซิตี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ